สวัสดีครับผมหมอดูสัจธรรม95วันนี้จะมาเปิดดวงชะตานะครับ มาเปิดเลขมงคลนะครับมาเปิดเลขมงคล ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ถึงวันเสาร์นะครับว่าท่านใดจะมี เพื่อจะนำตัวเลขไปเสี่ยงโชคนะครับตาม วันเกิดนะครับ คนที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผมเรามาเริ่มกันเลยนะครับเลขมงคลคนที่เกิดวันอาทิตย์ก่อนนะครับ
ครับเลขมงคลคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ผมจะจับเป็นตัวแทนให้นะครับเป็นเลข แรกนะครับคือเลข9นะครับ คือเลข9นะครับที่เป็นเลขมงคลนะครับ วันอาทิตย์นะครับคือเลข9นะครับ เลขต่อไปคือเลข เอาไปจับคู่กันนะครับ เลขต่อไปคือเลข208นะครับ208นะครับผมเลข ต่อไปคือ208นะครับ อีกหนึ่งเลขนะครับ4นะครับ เลขวันอาทิตย์นะครับได้แก่วัน เลข9เลข2เลข0เลข8เลข4นะครับ ก็ไปจับนะครับเป็น9 2 9 0 9 8 9 4นะครับ9 2 9 0 9 8 9 4นะครับหรือจะจับเลขในนี้ก็ได้ครับอยู่ในตัวเลขนี้นะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับผม ต่อเลยครับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ วันจันทร์เลขนำโชคคือเลข9อีกแล้วนะครับ เลข9นะครับ9กับ2นะครับเลข92นะครับเลขนำโชคนะครับ ของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับ ต่อไปครับคือเลข28นะครับ2812นะครับหรือจะซื้อในนี้ก็ได้ครับ2 24นะครับโทษทีครับ24 2412นะครับ เลขต่อไปคือ273นะครับ ได้เลขนะครับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับลองไปเสี่ยงโชคดูนะครับ คือเลข9 เลข9เลข2เลข4เลข1เลข2เลข7เลข3นะครับ เลขตัวไหนที่ซ้ำกันเราก็ตัดออกนะครับก็จะเป็น9 9 2 9 4 9 1 9 7 9 3นะครับหรือ2 2 2 2 4 2 1 2 7 2 3นะครับวันที่เกิดวันจันทร์นะครับ จดทันไหมครับ นะครับถ้าจดไม่ทันก็ย้อนคลิปกลับไปดูได้นะครับผมเลขที่เกิดวันจันทร์นะครับ ย้อนที่เกิดวันอังคารนะครับต่อไปวันที่เกิดวันอังคารนะครับ เลขมงคลของท่านได้แก่เลข164นะครับ164นะครับ เลขต่อไปคือเลข1นะครับ ต่อไปครับคือเลข153นะครับ เลขมงคลของคนที่เกิดวันอังคารนะครับ วันอังคารก็ได้แก่เลข1 6 4 5 3นะครับ1 6 4 5 3ก็1 1 1 4 1 5 1 3 6 4 6 1 6 5 6 3นะครับ เอาไปซื้อลองไปเสี่ยงโชคกันดูนะครับ พรุ่งนี้ หวยออกแล้วนะครับวันที่16นะครับ งวดที่16ธันวานะครับ ต่อเลยครับต่อเลข ผู้ที่เกิดวันพุธนะครับ วันพุธได้แก่เลข8 1นะครับเลข8นะครับเด่นคือเลข8กับ1นะครับ ไปครับ เลข5นะครับ ไปคือเลข3 1นะครับ7 3 1 7นะครับผู้ที่เกิดวัน พุธนะครับ ผู้ที่เกิดวันพุธนะครับ เลขของท่านคือ เด่นคือ8รอง1นะครับ8 1 3 7 5นะครับ8 1 3 7 5 8 3 8 1 8 7 8 5 1 3 1 7 1 5นะครับ ผู้ที่เกิดวันพุธนะครับ จดไม่ทันก็ย้อนคลิปกลับไปดูได้นะครับผม นะครับวันพุธนะครับ ต่อเลยครับวันพฤหัสนะครับวันพฤหัสเด่น 1เด่น3นะครับ1 3นะครับ เด่น5นะครับ125นะครับ เลขมงคลคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ ได้แก่เลข เนี่ยครับในเลขคือ1 1 1 1 5 1 2 3 1 3 5 3 2หรือว่า25นะครับ ไปเสี่ยงโชคดูนะครับเผื่อท่านจะมีโชคนะครับ วันพฤหัสนะครับเลขมงคลนะครับ ต่อด้วยวันศุกร์นะครับผม วันศุกร์นะครับเลข3นะครับ พระแม่อุมา ขี่เสือนะครับเลข3นะครับเด่นเลข3นะครับ175นะครับเลขต่อไปคือ175นะครับผม เลข6นะครับ กำลังวันเกิดพอดีเลยนะครับ ก็คนที่เกิดวันศุกร์นะครับ จะได้เลข ตามนี้เลยนะครับ3 1 7 5 6นะครับ3 1 7 5 6นะครับ3 1 3 7 3 5 3 6นะครับ หรือ8ก็ได้นะครับ8 1 8 7 8 5 8 6นะครับ3นี่ก็คือตัวแทนของเลข8ได้นะครับผม3 1 3 5 3 7 3 6 8 1 8 7 8 5 8 6นะครับ ลองไปเสี่ยงดูนะครับวันพุธวันศุกร์นะครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับผม ต่อไปคนนี้ <coughs> ไปคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับ เลขนำโชคของท่านคือเลข2เลข5เลข1นะครับ2 5 รอง1นะครับ ไปครับคือเลข6นะครับ เลข6ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับ เลข6อีกแล้วนะครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์เป็นเลข6 2ตัวนะครับ6ก็คือเลข9นะครับเราจะให้แทนเลขนะครับ ก็ได้เลข2เลข2 5 1นะครับ เด่น2 5รอง1นะครับ แล้วก็6 6นะครับ ก็6ก็เป็นแทนเป็นเลข9ได้นะครับผม ก็เป็น2 1 2 6 2 9นะครับ5 1 5 6 5 9นะครับ2 1 2 6 2 9 5 1 5 6 5 9นะครับ ท่านใดชอบเลขนะครับเลขมงคลของท่านนะครับวันเสาร์นะครับลองไปเสี่ยงโชคเสี่ยง ดวงดูนะครับเผื่อท่านจะมีโชคมีลาภนะครับ เลขที่บอกมานี้ซ้ำๆกันก็คือมีเลข รู้สึกจะมี29 25นะครับที่เลขซ้ำกันนะครับ เลขไหนที่ซ้ำกันส่วนใหญ่แล้ว มักจะออกนะครับผม มี25 29นะครับเท่าที่ผม จำได้เนาะ25 29ก็รอลุ้นดูครับวัน ไว้ออกวันพฤหัสนะครับวันพฤหัสเด่น3เด่น4เด่น8เด่น6นะครับ ท่านใดจะมีโชคมีลาภนะครับ ก็ ลองลุ้นกันดูนะครับเลข มงคลนะครับที่ผมให้ไปนะครับนี่คือเลขวันเสาร์นะครับ คือเลขวันเสาร์แล้วก็พบหมดแล้วครับ เลขวันเสาร์นะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน มีโชคมีลาภนะครับใน ใกล้จะวันสิ้นปีแล้วนะครับสิ้นปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะ เดินทางกลับบ้านปลอดภัย ทุกเส้นทางนะครับ เลขมงคลก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ ขอพรจาก องค์ นะครับนาคปกนะครับ พระนาคปกวันเสาร์นะครับนี่บอกว่าพระนาคปกวันเสาร์มานะครับ พระนาคปกวันเสาร์นะแล้วก็ องค์ เนี่ยครับ บันดาลโชคบันดาลลาภนะครับพระศรีวลีนะครับเดินธุดงค์นะครับ โปรดสัตว์ เดินถือศีลกรรมฐานนะครับผม ขอพรจากองค์ท่านนะครับก็ขอให้ทุกคน มีโชคมีลาภในวันที่16 ธันวาคม 2564 นะครับ ถ้าท่านใดสนใจ ฝาก <coughs> ถ้าท่านใดสนใจจะดูดวงนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไว้ในใต้คลิปนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจ1ไลค์ก็1กำลังใจนะครับ ก็ขอ ฝาก หมอดูสัจธรรม95ไว้ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม